I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมผมบรัสในเกม วันนี้ผมมาแล้วผมจะมาสอนวิธีเอา info มาใส่ในคลิปนะครับ ที่เราทำ info กันนะครับ แอปที่ต้องใช้ก็มีเพียงแอปเดียวนั่นก็คือแอปนี้นะครับ เวลาวะอ่านไม่ออกนะครับ ก็ไปหาโหลดในใน Play Store นะครับ ผมจะไม่เปิดให้โหลดนะครับ ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ให้โหลดนะครับ แต่ให้คุณไปหาเองใน Play Store นะครับ นี่นะเป็นแอปชื่อแอปนี้เลยนะครับ ไปหาโหลดได้ใน Play Store แบบง่ายๆนะครับ ใช้ที่น้อยนะครับ อ่ะถ้าคุณอยากอ่ะกดเข้าไปเลยปึ๊บ กดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอะไรช็อปช็อปนี่แหละครับ อ่านไม่ออกนะต้องเข้าใจนะคนไม่เก่งภาษาอังกฤษ อ่ะพอมันขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณไม่ต้องกดอะไรครับ คุณกดเข้าที่แก้ไขวิดีโอ นะครับ มันเห็นว่าจะเป็นแบบนี้ คุณก็หาวิดีโอของคุณมา วิดีโอไหนดี วิดีโอไหนดี อ่าแอปนี้สามารถใส่เพลงได้ด้วยนะครับ ใส่เพลงในคลิปให้มันแบบ ลื่นหูนะครับ สบายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งอะไรมากนี่นะครับอย่างอันนี้ อืมเอามานี่นี่แล้วกันนะ นี่นะครับ อ่ะนี่เป็นคลิปใช่ไหมถ้าคุณอยากเปลี่ยนเพลงนะครับเนี่ยเพลง เพลงมันไม่สนุกใช่ไหมคุณเข้ากดที่เพลงนะครับ แล้วคุณก็ ไอ้หน้ากดลบเพลงต้นไอ้หน้าลบเสียงต้นฉบับนะครับ ลบ ปึ๊บแล้วคุณก็เลือกเพลงของคุณนะเพลงของฉันนะคุณก็เลือกเพลงของคุณที่คุณชอบนะครับมาใส่ อ่าผมก็เอาเพลงนี้แล้วกัน เอาหนึ่งทำไมไม่เห็นเพลงขึ้นหรอ อ่าเพลงเพลงเพลง ชุบ อ่าเพลงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ มาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตื่นเดินตื่นตื่นเดิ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 นนะครับนี่ก็แบบนี้นะครับแต่ถ้าจะใส่ info นะครับ ลบ กดลบก่อนเอาคลิปมานะคลิปไหนก็ได้ครับ อ่าผมจะเอาคลิปเมื่อกี้นะครับ แต่คุณต้องอันนี้เลยครับสำคัญมากคือ ต้อง เอาเนี่ย info มาก่อนแล้วก็ใส่เพลงที่หลังนะครับ ชึบกดเริ่ม นี่ครับมันเป็นเพลงใช่ไหม ชุบตื่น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  ครับเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นโฟใส่ไปด้วยนะครับแล้วพอคุณกดเสร็จแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วนี้ครับคุณกดเนี่ยครับที่มันเป็นสีแดงๆที่มันอยู่ข้างบนตรง เหมือนรูปอ่านั่นนะครับตรงนั้นแหละมันจะมาที่หน้านี้นะ คุณก็บันทึกไปยังแกลเลอรี่ โหมดความเร็วไม่ต้องละเอียดมากนะครับมันจะไม่สวย นั่นจะสวยแต่ว่า วิดีโอที่ใช้มันก็จะลื่นแล้วแต่คนนะครับถ้าวิดีโอนานมันก็จะโหลดช้าแต่ถ้าวิดีโอแบบ แค่สามสิบวิมันก็จะโหลดเร็วมากๆเลย โอเคนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ง่ายๆ ก็เนี่ยน้องคนในไลน์นะครับน้องคนนี้เขาถามมานะครับ นะครับน้องคนนี้เขาถามมานะครับ นี่ครับก็แก๊งใหม่ของผมนะครับมีคนเขาเชิญมานะครับแก๊งนี้นะครับ ถ้าใครอยากเข้าก็เขียนบอกไว้ด้านล่างนะครับ แต่ผมต้องคุยกับน้องเขาก่อนนะครับ ตอนนี้มี ห้าหกหกคนนะครับต้องการอีกสี่คนครับ sub ไม่ต้องนะครับ sub เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณเลยนะครับถ้าคุณอยากเข้าจริงๆคุณก็เข้ามานะครับ นี่นะครับมันก็จะถึงเราจะออกเราไปเล่นเกมรออะไรก็ได้แต่ว่ามันจะโหลดซึ่งผมจะเล่นนะอย่าเพิ่งเล่นแบบเกมออนไลน์ให้เล่นแบบคนเดียวก่อนนะมันก็ให้มันโหลดมันเร็วอ่ะทำมาละยินดีด้วยคุณ แล้วเราที่แกลเลอรี่นะครับ ชึบวิดีโอโฟเตอร์นะครับ มันน่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่เวลาลงคลิปเนี่ยครับมันจะเป็น info ของเราเลยนะครับ ตื่นตื่นนะครับมันจะใส่ info ให้นะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย